ทุกคน ดูแกะ เดี๋ยวเราจะไปหาเห็ดเนี่ยทุกคน ตัวอ้วนๆเลยอะ กวางป่า เนี่ยค่ะทุกคนเห็ดนางรมนะ ประมาณสามกอ นี่ค่ะ
Schneiden.
อือ ทุกคนนี่ค่ะสวยมาก ดู แล้วเมื่อกี้นะที่สามี จากอันนั้นน่ะ นี่ค่ะทุกคน สวย ใหญ่มาก
Wegschneiden.
นี่นะคะเดี๋ยวจะให้ดู ตรงนี้ นู่นนะคะ ข้างบนนู้น มาตรงนี้ มาค่ะเดี๋ยวเราจะตัด ให้สามีตัด ว้าวสวยมากสวยมากสวยมากทุกคนดูสิ ปาด ดูสิ ว้าวสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วก็ อืม สวย โดนฝนมันก็เลย อันนี้หลับตก เกือบทุกวันเลย ก็เลยแบบ สวยมาก แม่ทุกคน เต็มเต็มตะกร้าแล้วนะคะ ไปต่อทุกคน วันนี้อากาศหนาว ครั้งที่แล้วเราหาได้สาม เต็มตะกร้าคือแบบเต็มกว่านี้เยอะเลยค่ะ แล้วก็กลับไปกลับบ้านไปชั่งได้ประมาณสามกิโลครึ่ง สามกิโลครึ่งเราก็ไปแบ่ง สี่ สี่ครอบครัวนะคะ ก็คือกินหมดภายในวันนั้นเลย ไม่ได้เก็บ ไม่ได้เก็บแช่แข็งไม่ได้อะไร เราก็อยากให้ คนที่เราให้อ่ะเขาได้กินสดๆเนาะ ก็เลยเอาไปให้ ไปให้เขาเลย จะออกจากป่าแล้วค่ะทุกคน หนัก ไม่คิดว่าจะเจอเยอะ ครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วที่มา คลิปที่แล้วเนาะ มาแล้วแบบ มาเจอแบบว่า หลาย หลายจุดประมาณเจ็ดต้นอะทุกคน ต้นไม้แบบ เยอะมากเลย เดี๋ยวนะ ที่ ออกจากป่าแล้วนะทุกคนเนี่ย จะเป็นป่าลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆ ก็ ป่าก็ไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคน เออ ใหญ่มากไหม มันก็นู่นเลยเนาะ ข้างหลังนู่นเลยอะค่ะ แล้วก็ อยู่ติดกับหมู่บ้านเนาะ แบบนี้ ไม่แน่ใจว่าเวลากี่โมงแล้วนะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ ขอลากัน เท่านี้ก่อนเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา รับชมนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงปลอดภัยจากโควิดทั้งหลายแหล่นะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ทำความสะอาดเห็ดค่ะ เห็ดที่เก็บวันก่อน เมื่อวานซืนเนาะ ไม่มีเวลาทำความสะอาดเลย ก็ เอาวางไว้นอกบ้านนะทุกคน ช่วงนี้ก็เหมือน เหมือนในบ้าน เหมือนนอกบ้านมีตู้เย็นใหญ่เนาะ เนี่ย เช็ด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  ดอกสวยสวย สวยนะทุกคน นะ ธรรมชาติ เห็นไหมดอก งามๆ แล้วก็ฉีกแบบนี้ นี่ก็คือเห็ดที่เราทำความสะอาดนะคะ เช็ดปัดกวาด เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บช่องแช่แข็งกันค่ะทุกคน